สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการสั่งซื้อ Lazada นะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พันล้านค่ะ กดกากบาทออกค่ะ ไปสามขีดนะคะ เข้าสู่ระบบค่ะ ใส่รหัสสมาชิก Indeem นะคะ แล้วเข้าสู่ระบบค่ะ แล้วก็เลือก Lazada ค่ะ
อ่ะหลังจากเข้าไปที่แอปแล้วมันจะขึ้นมาหน้าจอกดเลือกสั่งสินค้าอ่ะเราจะเลือกสินค้าอะไรเราก็คลิกเข้าไป เก็บพวกต่างๆ ถ้าว่างๆเราสามารถเข้าไปเล่นเกมเก็บได้
เอาตัวนี้
เราไปเลือกตัวเลือกสินค้า ตัวเลือกสินค้าที่อยู่ข้างล่าง เลือกตัวไหนเราติ๊กได้เลยค่ะ
ใส่รถเข็นก่อน เพราะว่าเอาสองสี เอาอีกสีหนึ่ง กดเข้าไปที่รถเข็น
ไปที่ชำระเงิน เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก่อนเดี๋ยวให้คุณหน่อยดูดูดูไอ้ที่จัดส่งก่อน ที่จัดส่ง ข้างบนจะเป็นอ่านี่เลยนะคะ
บันทึก
แล้วก็เบอร์มือถือ เบอร์มือถือใส่เป็นเบอร์พี่เจี๊ยบก็ได้
ไปไหนต่อกลับไปหน้าแรก
อ่าจากกดลูกศรกดกดลูกศรกลับลูกศรขวามือกลับอ่า
อ๋อ confirm ยอด นี้เก็บเงินปลายทางได้นะคะ
อ่ะแล้วก็กดกากบาทออกมาให้พี่ อ่ะเสร็จปุ๊บเข้าสอนสามเหลี่ยมอยู่ด้านซ้ายมือ อ่ะแล้วไปดูที่แล้วไปดูที่ เข็นเลย อ่ะเสร็จปุ๊บ คุณหน่อยกดออกเลย อ่ะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ อันนี้จะพาดูวิธีการสั่งซื้อว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้ว แสดงว่าร้านค้านี้เขาให้ชำระได้อ่ะกดออกเลยค่ะกดออกจากรูปสามเหลี่ยมเลยไปหน้าหลักเลย ไปที่บัญชี อันนี้จะเป็นวิธีการเช็คว่า เราออเดอร์สินค้าถูกต้องไหม ที่อยู่ ซ้ายมือค่ะที่อยู่ซ้ายมือด้านบนที่มีรูปเลขหนึ่ง ร้อยแสดงว่า เราสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วก็ไปติ๊กคำว่ากำลัง กำลังเตรียมจัดส่ง เช็ครอให้เขารอให้เขาแพ็คสินค้าก่อนแล้วเราค่อยมาเช็คช่องนี้ได้ถ้าเขาแพ็คสินค้าเสร็จเขาจะมันจะขึ้นช่องนี้ว่ากำลังเตรียมจัดส่ง กดยืนยันเลย อ่ะ
เสร็จสิ้น
เรียบร้อย